รักแลกชีวิตสาววัย สิบเก้า ปีดับเหยื่อทาสยาถูกซ้อมดับอำพรางด้วยถ่านนาน สิบเจ็ด วัน คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ เจ็ด ธันวาคมเกิดเหตุสลดหนุ่มคลั่งยาซ้อมแฟนสาววัย สิบเก้า ปีจนเสียชีวิต ก่อนที่จะใช้ชีวิตกินนอนอยู่กับศพนานเกือบ สาม สัปดาห์ โดยมีการขังแม่แท้ๆไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน เหตุเกิดที่แขวงท่าแร้งเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ย้อนกลับไปวันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาตำรวจสภ.คันนายาวเข้าตรวจสอบห้องพักหลังหนึ่งหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าห้องนี้เนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นแบบรุนแรงเลย เมื่อเปิดประตูเข้าไปพบภาพสุดสะเทือนใจ ไปเจอกับร่างของนางสาวเอวัย สิบเก้า ปีนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพเปลือย ซึ่งก็มีรอยฟกช้ำทั่วร่างคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน โดยมีนายบีอายุ สามสิบสี่ ปีแฟนหนุ่มอยู่ภายในห้องพร้อมอุปกรณ์เสพยาไอซ์และนอกจากนั้นยังไปพบแม่ของผู้ก่อเหตุถูกขังไว้อีกห้องหนึ่ง และจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพว่าตนเนี่ยเป็นคนลงมือทำร้ายแฟนสาวจนเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยความหึงหวงและฤทธิ์ของยา หลังจากหญิงสิ้นใจเนี่ยตนได้นำถ่านหุงต้มเนี่ยมาทาทั่วร่างศพเพื่อเป็นการดูดซับกลิ่นเหม็นเน่าแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนานถึง สิบเจ็ด วันจนกระทั่งเนี่ยกลิ่นมันเริ่มรุนแรงจนเพื่อนบ้านเนี่ยเริ่มสงสัย ด้านพ่อผู้เสียชีวิตวัย ห้าสิบหก ปีก็เปิดใจทั้งน้ำตาเลยว่าลูกสาวเนี่ยมักถูกทำร้ายร่างกายเป็นประจำเคยถูกใช้เหล็กตีและลากไปตามพื้นเมื่อเดือนสิงหาคมแต่ลูกสาวเนี่ยก็ใจอ่อนยอมกลับไปคืนดีกับไอ้หนุ่มคนนี้จนกระทั่งมาจบชีวิตอย่างน่าเวทนาโดยพ่อเนี่ยยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเตรียมส่งฝากขังศาลมีนบุรี